เดิน
เขาอันนี้
ตอนเย็นๆเดินจงกรมก็จะดีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ในช่วงประมาณ สิบห้า ค่ำนะ
อืม
น่าจะมีการแบบเออมา โน่นนี่นั่นแต่ว่าถ้ามันมีการตัด ตัดหญ้าตัดอะไรแบบนี้แปลว่ากรมศิลปากรเขามีงบประมาณในการจ้างบุคลากรให้
อืม
มาดูแลนะคะซึ่งอาจจะต้องมีการกวาดการการกวาดการตัดหญ้าประดับแล้วก็
ใช่ อืม
อ่าดูแลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
คือสะอาดสะอ้านไง
ใช่ค่ะ
อืม ไม่ไม่โศก
แต่ถ้าเป็นปราสาทอื่นๆก็อยู่ที่จะได้รับงบประมาณหรือเปล่ายังไงอะไรแบบไหนถ้าได้รับงบประมาณก็จะมีการเก็บค่าประตูนะ
อืม
อ่าเพื่อว่าเอาเอาเนี่ยมาซ่อมบำรุงอย่างเงี้ยค่ะมาซ่อมบำรุง
อืม อืม
สถานที่ต่างๆแล้วก็เป็นตัวจ้างให้ให้พนักงานได้ได้ดูแลด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
นี่คือปราสาทบ้านพลวง
เราต้องเอาบัตรคืนเขาใช่ไหม
ไม่ค่ะเขาให้เราเลยก็เหมือนเราซื้อซื้อบัตรเข้า เข้า เยี่ยมชมปราสาทนั่นแหละ
ดาไลลามะกลับยังนะ
น่าจะยังไม่กลับนะเพราะเห็นสวดมนต์อยู่วันนี้ก็น่าจะเห็นสวดมนต์อยู่
อืม
อยากเห็นครั้งหนึ่งในชีวิตจังเลยเนาะพวกเรา